สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาสตาร์ทเครื่องอ่ายันมา ช่างทอนตัวนี้ยันมาใช่ไหมฮะ ที่ติดเครื่องยันมาเนาะ ยันมาอะไรเดี๋ยวดูโค้ดดูโค้ดมาหน่อยดิ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาดูคันนี้ D-Max Gold Series คันนี้ เดี๋ยวผมพาดู ยันมาโค้ดโค้ดอะไรช่างทอน คือ
ซี ที
อะไรนะ
ซี ที
สี่ ที
ครับ
ยันมาอะไรวะ สี่ ที วะ <laughs> บี สี่ หนึ่ง สอง ดูติดอยู่ปั๊มคือบอกตรงๆนะครับว่าเครื่องรุ่นนี้ ผมไม่รู้จักอันนี้พูดแบบเปิดอกเลยคือผมซื้อมันติด ติดเครื่องปั่นไฟมาผมก็เลยจะมาลองสตาร์ทแล้วก็เดี๋ยววันนี้ จะทำเป็นคอนเทนต์เครื่องแปลกๆของร้านเรา ถามว่าเป็นเครื่องแปลกสำหรับผมไหมแปลกสำหรับผมครับเพราะว่าพวกผมจะถนัดไปทาง Isuzu Hino Toyota Mitsu Nissan อะไรไปอย่างเงี้ยแต่นี่มันเครื่องยันมาเขาบอกว่าเป็นเครื่องรถ เครื่องอะไรนะคล้ายๆเครื่องรถไถเนาะ
รถไถ
เออเครื่องรถไถเขาบอกเป็นอย่างนั้นครับ
ตัวใหญ่
ยันมาตัวใหญ่เดี๋ยวแล้วทีนี้เขาเอามาทำเป็นเครื่องปั่นไฟ เดี๋ยวผมจะให้ช่างทอนสตาร์ทให้ดูอันนี้นี่นี่นี่ครับ เนี่ย นี่โค้ดเครื่องนะครับ <coughs> อ่านไม่ออก
อีสิบเอ็ดหรือเปล่า
ภาษาจีน <laughs> ไม่รู้ว่าโค้ดเครื่องอะไรอ่ะ สำหรับอ่า เอฟ ซี ทางช่องเราที่รู้จัก ทักมาบอกผมหน่อยผมจะได้มีความรู้ตัวนี้หน่อย <laughs> ช่างทอนรู้จักไหมเนี่ย <laughs> ทำอะไรมาหลายปีไม่เคยเจอเครื่องนี้ครับอ่า วันนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนี้แล้วก็ เนี่ยครับ จะลองคันนี้ให้ดูด้วยคือผมผมไปซื้อซื้อรถจากโรงน้ำแข็งมาแล้วทีนี้คันนี้เอกสารเขาหาไม่เจอแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับผมรับประกันให้ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นไม่มีปัญหาเรื่องรถลักรถขโมยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีครับตัวนี้เป็น Gold Series ปีปีห้าหนึ่งใช่ไหมช่างทอน ปีห้าหนึ่งเนาะช่างทอนเปิดดูเครื่องหน่อย ช่างทอนเปิดเครื่องดูดิ แล้วก็ได้แล้วก็จะได้สตาร์ทดู สตาร์ทได้เลยเหรอ มีแบตไหมอ่ะ อ่าไม่มีแบตไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดดูเครื่องเบื้องต้นก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเอาแบตมาใส่ให้นะฮะ ก็คือสภาพแบบเดิมๆเลยตัวเนี้ยผม นี่นี่ครับ เครื่อง common rail ครับ D-Max อ่าตัวนี้มีเทอร์โบไหม
ไม่มี
ถอดเทอร์โบแล้วเนาะ
<coughs> ถอดเทอร์โบ
อ่าเดี๋ยวจะสตาร์ทแล้วขับให้ดูคันนี้ผมเปิดจะเปิดราคาถูกๆเลยเดี๋ยวผมสตาร์ทเสร็จแล้วขับให้ดูจะเปิดราคาให้ ให้ฟังนะครับว่าผมจะขายเท่าไหร่อ่ะช่างทอนไปเอาแบตมาสตาร์ทคันนั้นให้ฟังหน่อยไป โอเคครับ ช่างทอนประกอบแบตเตอรี่แล้ว เดี๋ยวจะให้ช่างทอนสตาร์ทให้ฟัง นะ เราดูภายในกัน รอเลย อึ๊บ เนี่ยฮะ รถก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่มากมาย แต่ว่าข้อเสียก็คือหาเอกสารไม่เจอครับคันนี้ เบาะก็มีขาดหน่อยก็เป็นรถน้ำแข็งเนาะ ก็ต้องเข้าใจหน่อย กระบะด้านหลังครับ กระบะด้านหลังก็มีมีผุมีผุด้านท้ายนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคอ่ะ เดี๋ยวให้ช่างทอนสตาร์ทให้ดู เดี๋ยวดูกัน เอาช่างทอนสตาร์ทได้สตาร์ทเลย อ่ะเราสตาร์ทดิ อ่าติดแล้วครับ ขับได้เลยไหม อ่ะขับได้เดี๋ยว เดี๋ยวฝากระโปรงลงขับเลย เดี๋ยวให้ช่างทอนขับเดินหน้าถอยหลังให้ดูนะฮะ เดี๋ยวดูว่าจะขับได้วิ่งได้แบบไหน คันนี้เพิ่งยกตู้ลงใช่ไหม เขายกตู้ลงวางได้ใดเด้เนาะ พอดีผมขายตู้น้ำแข็งไปนะฮะ มันมีตู้น้ำแข็งอยู่ด้านหลังผมขายไปแล้ว แล้วทีนี้ผมก็เลยเอาคันเอาตัวรถ เสียดายเสียดายมากครับที่ไม่มีเอกสาร ถ้ามีเอกสารรถรถรุ่นนี้ประหยัดแล้วใช้งานได้ดีด้วย ที่ผมใช้งานอยู่สองคันก็รุ่นนี้แหละครับ ที่ให้ช่างทอนช่างชาติขับใช้งานอยู่เนี่ยครับ เนี่ย ขับได้วิ่งได้แบบนี้เลย อ่า ก็มีด้านหลังเสียดายครับ เป็นรถน้ำแข็งก็อย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าคันนี้ชัสซีสวยนะฮะ ชัสซีสวยครับคันนี้ ชัสซีถือว่าสวยเลย นี่ครับ D-Max Gold Series ปีห้าหนึ่งนะครับ เนี่ยครับถอย เดินหน้าถอยหลังครับ แบบนี้เลย คันนี้ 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 ฮะโปรปีใหม่อะ ไม่มีเอกสารแต่เดี๋ยวผมออกอ่าสัญญาซื้อขายอะไรให้ทุกอย่างนะครับ เจ็ดหมื่นฮะ ทักมาหาผมเจ็ดหมื่นบาท เจ็ดหมื่นบาทพอทักมาหาผมเลยขับได้วิ่งได้แบบนี้เจ็ดหมื่นบาทถูกแพงผมไม่รู้รู้แค่ว่าเป็น D-Max Gold Series เครื่อง common rail ขับได้วิ่งได้ราคาแค่ เจ็ดหมื่น บาทอ่า โอเค คันนี้ผ่านไปช่างทอนเดี๋ยวกำลังให้ช่างทาด ให้ช่างชาติดูไอ้คันนั้นนะไอ้เครื่องตัวนั้นอะไม่รู้จะจะหมุนหรือเปล่าอะไอ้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  <laughs> จะหมุนไหมเนี่ย <laughs> ถ้าไม่หมุนก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปดู ตัวอื่นสตาร์ทตัวอื่นทำคอนเทนต์ คอนเทนต์เดี๋ยวปีนี้ผมจะพยายามทำคอนเทนต์ที่มันมีประโยชน์ทำคอนเทนต์ที่ดูแล้ว มีความรู้แบ่งๆกันรู้ไปแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ทางช่องเราท่านไหนที่เป็นระดับ ระดับ ที่มีความรู้ที่เยอะกว่าผมอะแนะนำผมหน่อย ผมผมไม่ได้ว่านะครับแนะนำผมมาเลยก็คือผมจะได้มีความรู้ในตัวนี้แล้วก็ไปบอกต่อสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะมันเหมือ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 นยังไงอะภาษาอะไรก็ วิทยาทานเหรอใช้คำนี้เหมาะสมไหม ใช้ได้เนาะเป็นวิทยาทานจากท่านผู้รู้แล้วบอกท่านผู้ที่ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าผมใช้คำถูกหรือเปล่าใช้คำว่าวิทยาทานแล้วกันก็บอกผมมาผมจะได้แบบสมมุติเนี่ยเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องอะไรผมยังไม่รู้เลยพอท่าน เอฟ ซี ที่มีความรู้บอกผมปุ๊บผมก็จะได้ไปบอกต่อ อ่าจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นห้าเป็นสิบเป็นแสนเป็นล้านจะได้รู้ว่าเป็นเครื่องอะไรยังไงเนี่ยแบบเนี้ย เอาแบบนั้นเนาะ โอเคเลยอ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับเครื่องตัวนี้เป็นยังไง ก็สรุปแล้วนะครับช่างทรบอกว่า ตอนนี้น่าจะลูกสูบติดเดี๋ยวจะไล่รายละเอียดอ่ะตัวนี้ทิ้งไว้ก่อนยังไม่ทำ เพราะว่าต้องให้ช่างทรเช็คระบบน้ำมันระบบน้ำอะไรต่างๆอ่ะ ให้เครื่องมันหมุนมันอะไรก่อนเพราะว่าเครื่องมันจอดทิ้งไว้นานยันมาอะไรไม่รู้เนี่ย บี สี่ หนึ่ง สอง ครับ บี สี่ หนึ่ง สอง ที่เขียนอยู่อยู่ปั๊มนะ ผมไม่รู้ว่ากี่แรงอะไรยังไงไม่รู้นะ ท่านผู้รู้บอกผมหน่อยจะได้มีความรู้บอกอ่า ต่อต่อกันไปอ่าโอเค อ่าเดี๋ยววันนี้ ผมจะทำเป็นคอนเทนต์ที่ยาวหน่อยเดี๋ยวจะพา พาไปอะไรนะเดี๋ยวลองเอาเครื่องมาล้างดู เพราะว่าพอดีช่างทรบอกว่า เปิด YouTube ได้สูตรล้างเครื่องมาใหม่ <laughs> ได้สูตรล้างเครื่องมาใหม่เดี๋ยวจะพาล้างเครื่องสักตัวหนึ่งว่ามันจะได้ผลไหมว่ามันจะเป็นยังไงวันนี้ผมจัดร้านใหม่นะฮะเนี่ยจัดร้านใหม่ จะทำระบบใหม่จะเอาเครื่องใหญ่มาวางช่วงนี้ พวกอะไรเก่าก็จะโละออก นี่ดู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  นี่ครับอย่างอย่างตัวนี้เครื่อง หก บี บี หก บี บี ฝาดำตัวสุดท้ายก่อนขึ้นก่อนขึ้นเป็น หก บี ดี นะฮะ แล้วตัวเนี้ยนี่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  พี โอ เก้า ที่ผมตัดวางไว้เดี๋ยวจะให้ช่างทอนล้างทำความสะอาดเครื่องใดเครื่องหนึ่งแต่แถวนี้แหละ ช่างทอนได้สูตรน้ำยาล้างจาก YouTube มาใช่ไหม
ครับผม
อ่าเดี๋ยววันนี้รู้กันว่าจะได้ผลไหม
ครับ
อ่าไป
เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวลองดูครับผมไป โอเคครับสรุปช่างทอน จะลองล้างเครื่องนี้นะฮะที่มีคราบแบบเยอะๆแบบเนี้ยดู ตัวนี้เป็น หก บี จี นะฮะ หก บี จี เกรดเครื่องถือว่าโอเคเลยติดรถบัสมา ที่ผมตัดลงติดรถบัสมานะฮะคันนี้ขับมาด้วย ขับมาจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ หก บี จี ตัวเนี้ย เดี๋ยวจะให้ช่างทอนลองล้างดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกคราบที่มันติดแน่นติดอะไรอย่างเงี้ยดูว่ามันจะ มันจะออกได้มากแค่ไหน มันจะสะอาดแค่ไหนสำหรับสูตรใหม่ที่ช่างทอนไปดูมาแล้วผมจะพาดูว่าสูตรเนี้ย น้ำยาตัวเนี้ยมันผสมอะไรมั่ง เดี๋ยวดูกัน อ่ะโอเคเดี๋ยวช่างทอนเปลี่ยนงาก่อนนะฮะเดี๋ยวช่างทอนเปลี่ยนงาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมายกรอยมายกรอยเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวให้ช่างทอนอธิบายตอนผสมน้ำยาโอเค อ่ะโอเคช่างทอนห้อยมาแล้วช่างทอนผสมน้ำยาหรือยัง
ที่ล่างใช่ไหม ยังเลยครับ
ยังใช่ไหม
เดี๋ยว
ฉีดน้ำเบื้องต้นหรือยังครับ นี่ครับสภาพเครื่องแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่างทอนจะล้างออก มันจะสะอาดจะใสขนาดไหนแต่ว่าถ้าเป็นคราบหนักๆเราก็ต้องแซะออกสักหน่อยนะช่างทอนเนาะ
แซวก่อนครับ
ที่มันคราบหนักอย่างเงี้ยครับคราบหนักๆเยอะๆอย่างเงี้ยเราแซะออกสักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสูตรช่างทอนที่ดูจาก YouTube อ่ะ มันจะได้ผลไหมมีอะไรบ้างนะช่างทอน มีน้ำยาที่เราซื้อมาอย่างหนึ่งแล้วก็
ใช่ น้ำกรด
น้ำกรดแล้วก็ อะไรอีก
น้ำมันโซล่านี่แหละครับ
น้ำมันโซล่าแล้วก็อาจจะ เอาเป็ดช่วยสักนิด
อ่าเป็ด
อ่า เป็ดเป็ดครับ เป็ดเป็ดเป็ดอ่า เดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นอย่างไร
จะเป็นอย่างไร
อ่า เดี๋ยวให้ช่างทอนไปผสมมา เดี๋ยวเรารู้กันครับวันนี้ครับผม เริ่มแล้วครับ เดี๋ยวเราจะฉีดน้ำฉีดน้ำรอบแรกก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงน้ำยา เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง ฉีดน้ำรอบแรกก่อน อ่า เดี๋ยวดูว่ามันจะสะอาดไหม มันจะเป็นยังไงครับ เนี่ย ช่างชาติฉีดน้ำรอบแรกแล้วครับ อ่า น้ำยา น้ำยาที่ผสมมาก็จะลงรอบนี้แล้วทิ้งไว้ประมาณเท่าไหร่ จากสิบนาทีป่ะเหรอ อ่าสิบถึงสิบห้านาทีครับ อ่า นี่ช่างชาติฉีดผมน้ำยาแล้วครับ อ่า ผมน้ำยาแล้ว ดูจะเป็นยังไงนะครับ อ่า มา เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่องครับว่าจะสะอาดไหม ว่าสูตรจาก YouTube จะใช้งานได้จริงไหม <laughs> เนี่ย ทดลองกันไปเลยครับ ลองผิดลองถูกกันไปเรื่อยๆครับ อ่า โอเค เดี๋ยวให้ช่างชาติพรมน้ำยาเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวสักสิบห้ายี่สิบนาทีเรามายิงออกนะครับ ว่ามันจะสะอาดแค่ไหน โอเค ช่างทอนฉีดล้างแล้วครับ มาดูกัน ว่าจะสำฤทธิ์ผลไหม <laughs> ว่าจะ ว่าจะสูตรจาก YouTube สูตรนี้จะใช้งานได้ไหม ผมไม่รู้ว่าช่างทอนไปดูช่องไหนมาเนี่ย อ่ะดู อ่ะช่างทอนกำลังยิงออก ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเห็นไหมครับ น้ำข้างล่างก็ถือว่าดำอยู่ แต่ว่าเครื่องมันก็สกปรกเยอะนะ ถือว่าโอเคอยู่ตัวนี้ อยากรู้ว่า ใช้ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไปขับ D-Max มาเด้อ ช่างทอนเดี๋ยวขับ
ครับ
D-Max มาล้างอีกคันนึง
ได้
เผื่อตัวนี้มันคราบมันฝังมันไม่ออก D-Max มันคราบมันไม่ได้ฝังเยอะ
ครับ
เดี๋ยวดู D-Max ว่ามันจะออกไหมล้างทำความสะอาดเลยคัน D-Max อ่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กัน ให้ช่างทอนฉีดล้างก่อน อ่า จะออกไหม อืม อ่า ถือว่าโอเคแล้ว ออกอยู่ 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 อ่า ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค
ได้อยู่นะ
อ่า ถือว่าได้ครับ สูตรนี้ อ่า ไปยิงฝั่งนู้นหน่อย อืม อ้อม อ้อมไปดูฝั่งนู้น เออ ออกอยู่ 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 ได้อยู่ อ่า ถือว่าโอเคอยู่
อ่าแล้วสตาร์ทใหม่แล้ว
อ่า ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค ถือว่าได้ อ่า โอเค โอเค สูตรนี้ถือถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวไปล้าง D-Max ดูอีกครั้งหนึ่งว่าใช้ได้แบบสุดๆไหม อ่า โอเค
โอเคครับ
อ่า โอเค ได้อยู่ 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 เนี่ยดูครับ เนี่ย ถือว่าได้อยู่นะถือว่าได้อยู่ เพราะว่าเมื่อกี้คราบมันแน่นกว่านี้อ่ะพอเราฉีดลงเห็นไหมครับ ดำเต็มเลยข้างล่างอ่ะ ถือว่าได้ถือว่าได้แบบนี้ถือว่าโอเค อืม เดี๋ยวให้ช่างทอนไปเอา D-Max มาล้างดู D-Max อีกครั้งหนึ่งครับผม สรุปแล้วก็คือช่างทอนยังไม่หนำใจครับขออีกหนึ่งรอบ นี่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 ครับน้ำยามันจะเป็นแบบนี้นะฮะ พอฉีดเสร็จปุ๊บนี่นี่นี่มันช่างทอนฉีดแล้วเอามือลองเอามือลูบดูครับนี่ เนี่ยครับ มันจะออกแบบนี้เลย ก็คือเนี่ยครับน้ำยาคือถือว่าใช้ได้ครับไม่ถึงกับเก่งมากนะครับสูตรนี้แต่ก็ถือว่าใช้ได้แต่บางสูตรอะที่เก่งๆอะ ผมยังผมเห็นเขาทำใน เคยเปิดดูเหมือนกันใน YouTube ฉีดแล้วก็ มันเหมือนละลายออกเลยอะ
ละลายออกเลย
ผมไม่รู้ว่าเป็นสูตรไหนแต่สูตรนี้ที่ช่างทอนดูมาก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวล้างโฟล์คลิฟต์ด้วยเลย ฉีดโฟล์คลิฟต์ด้วย แล้วก็จะให้ช่างทอนยิงอีกหนึ่งรอบนะครับว่าจะเป็นยังไงอ่ะช่างทอนฉีดไว้เสร็จก็ไปขับ D-Max มา
ครับ
เดี๋ยวล้าง D-Max ด้วยเลย ก็คอนเทนต์ที่จะพยายามทำให้มีประโยชน์ที่สุดนะครับ เพื่อ เอฟ ซี ทางช่องเราดูแล้วนำไปใช้กัน ผมก็ดูเข้ามาแล้วผมก็มาบอกต่อเหมือนที่ผมเคยบอกครับผมคนเดียวไม่สามารถที่จะรู้ทุกเรื่องนะฮะสำหรับทุกท่านที่รู้เรื่องอะไรที่มันดีๆอ่ะแชร์ประสบการณ์กันมา แชร์กันมาครับจะได้ทำเป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ให้กันดูไปเรื่อยๆนะฮะบอกต่อกันไปอ่าโอเคเดี๋ยวให้ช่างทอนไปขับ D-Max มาล้างก่อนครับ โอเค สองรอบแล้วช่างทอนบอกว่าพอละได้แค่นี้แหละ <laughs> ช่างทอนบอกได้แค่นี้แต่พวกนี้คราบมันไม่เยอะนะถือว่าออกถือว่าสะอาดอยู่ครับ
ได้แค่นี้
แล้ว D-Max เอามาหรือยัง อ่า
กำลัง
อ่าเดี๋ยวให้ช่างทอนเอาเอาตัวเนี้ยไปเก็บในห้องก่อน เดี๋ยวดู D-Max ครับ D-Max D-Max ช่างทอนบอกชโลมไปแล้ว แล้วเรามาดู D-Max กันครับ Go Series Go Series ช่างทอนชโลมไปแล้ว อ๋อนี่ครับเดี๋ยวดู D-Max นะครับคราบ เยอะๆแบบนี้จะออกไหม เดี๋ยวล้างให้ช่างทอนล้างทำความสะอาดกันครับเนี่ยครับพวกคราบพวกอะไรอยู่ตามฝา เดี๋ยวดู D-Max นะครับว่าจะเกลี้ยงเกาขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวล้างทั้งคันแล้วไปจอดเลยเนี่ย เจ็ดหมื่นมาทักมาหาผมเจ็ดหมื่นไม่มีเอกสารนะฮะแต่ผมรับผิดชอบให้ ทุกอย่างทุกกรณีในเรื่องลักขโมยครับ ไม่มีลักขโมยมาครับคันนี้คือเป็นรถผมประมูลมาจาก โรงงานน้ำแข็งครับก็คือผมยกตู้ออกไปเหมือนที่ผมอธิบายไปต้นคลิปนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ช่างทอนล้างก่อนค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งครับผม ช่างทอนเป็นไง
ออกอยู่นะครับ
เออตัวนี้ถือว่าโอเคอะ ถือว่าใช้ได้เลยเนาะ อ่ะโอเคครับตัวนี้ของ D-Max ตัวนี้ใช้ได้ครับนี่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 เอาน้ำยิงหรือไง
ยังยัง
ยังใช่ไหม อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เนี่ยครับดูเออตัวนี้ออกแต่ว่าตัวนั้นคราบมันแน่นเกินไปเนาะ
เนี่ย
คราบใหญ่กับคราบเล็กเออตัวนี้ออก
เนี่ยเนี่ยออกครับเนี่ย
เอาน้ำยิงดูดิ มันพอเอาน้ำยิงไปมันโดดไป
ยังใส่ว่าหัน
ใส่บางหันบ่เอาทางนั้นแช่อีกสักแป๊บนึง ถึงเวลาแล้วครับที่จะฉีดล้างออกอ่าเดี๋ยวให้ช่างทอนฉีดล้างดู ว่าจะออกสะอาดแค่ไหนเอี่ยมแค่ไหน คันนี้ครับเสียดายจริงเลยรถคันนี้ หาเอกสารไม่เจอถ้าหาเอกสารเจอมันก็เป็น ราคามันก็แสนกว่าบาทง่ายๆอยู่แล้วครับคันนี้ เสียดายพอเอกสารเอกสารไม่เจอปุ๊บก็ไม่เป็นไรขายแค่นี้ ขายแค่ เจ็ดหมื่น บาทก็พออ่าสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องเรา สำหรับใครที่ไม่สนใจเรื่องเอกสารนะครับ มาทักมาหาผม วิ่งเข้า ขนนั่นขนนี่ตามไร่ตามท้องทุ่งท้องนาเราแบบไม่เอาเอกสารก็ได้อะ แบบนั้นน่ะ ทักมาหาผมเลย โอ้ดูครับดูดูดู ดูข้างล่างครับเป็นเหมือนแบบลักษณะแบบน้ำมันเครื่องมันหยุดตกลงอ่ะ อ๋อถ้าคราบไม่ฝังแน่นเกินไปแบบคันนี้มันก็ออกง่ายครับ เป็นไงช่างสอน โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยสะอาดเลยเห็นไหมเนี่ยอ๋อโอเค เด่นกระเด็นกระดอน อ่ะ ดูช่างทอนล้างไปเลย ก็ โอเคท้ายคลิปนี้นะครับฝากทุกท่านเช่นเคยนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก นะครับอ่า ไอ ดี ไลน์ผมนะครับตัว B กับตัว T แปด ห้า หนึ่ง สาม ย้ำนะครับ แปด ห้า หนึ่ง สาม อืมโอเค ก็ ท้ายคลิปนี้ขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับผม